ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fix Channel นะครับ EP นี้ก็ จะรู้ดู Mark Timing นะครับ ช่างก็ทำการถอดฝาครอบล่างนะครับ จะมีน็อตเบอร์ 10 ตัวยาวนะครับ 2 ตัว ตัวนี้จะกรอบแตกง่ายนะครับ ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ด้านนั้นก็จะเป็นปั๊มน้ำนะครับ ลูกรอกสายพานก็จะมี2ตัวนะครับ เป็นตัวตั้งกับตัวตามนะครับ ตัวนี้จะเป็น Mark I นะครับ Intake นะครับ ตัว I ตัว E ก็จะเป็น I เสียนะครับ ตัวนี้ Mark ตรงนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดู Mark ด้านล่างนะครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็น Mark ข้อเหวี่ยงนะครับ จะเห็นได้ว่าขีดตรงนี้นะครับกับ mark ตรงเฟืองนะครับ ไม่ตรงนะครับ มันเลื่อนไปอยู่2ฟันนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวต้องทำการตั้งสายพานใหม่นะครับ แล้วก็ผมก็จะล้างห้องเครื่องใหม่หมดนะครับ ตัวนี้ ช่างก็กำลังหมุนย้อนให้ดูนะครับว่า ถ้าสูบ1ขึ้นศูนย์ใต้บนสูงสุดนะครับ มาร์กมันจะอยู่ระดับ ประมาณนี้นะครับ มันจะตรงนะครับ ขีดบนกับร่องเนี่ยจะตรงกันประมาณนี้นะครับ ถ้าฝาครอบมันก็จะอยู่ด้านหลัง มาร์กทีนะครับ มันจะเป็นลบ 6 ลบ 4 แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ช่าง ที่จูนรถนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการถอดลูกรอกเบอร์ 14 นะครับ ไม่ออกนะครับ ต้องเปลี่ยนมาเป็นด้ามลูกบล็อก 14 นะครับ นี่ครับ แน่นเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ถ้าปั๊มน้ำเรารื้อออกเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนประเกนแล้วก็ทากาวใหม่นะครับ ตอนนี้ช่างก็ทำการ ถอดสายพานทามมิ่งนะครับ จะเป็นขนาด 168 ฟันกลมนะครับ ความกว้างก็ 2.45 เซนนะครับ จะเห็นได้ว่าสายพานเนี่ย เหมือนจะมีรอยนะครับ รอยการใช้งานนะครับ ตรงนี้ ช่างก็ทำการขยับหา สกรีนยี่ห้อครับ สเปคมันจะอยู่ บนสายพานนะครับ เนี่ยครับสายพานเป็นขีดๆนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะพร้อมที่จะขาดหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ ยี่ห้อเนี่ยมองไม่เห็นละพิมพ์สกรีนเนี่ยก็สันนิษฐานได้ว่าสายพานนี้นานแล้วนะครับ ควรที่จะเปลี่ยนนะครับ จุดนี้ก็เป็นการหมุน camshaft นะครับหรือเพลาลูกเบี้ยวนะครับว่าฝืดไหมนะครับ ตัวนี้ถ้าช่าง ขันประกับแน่นเกินนะครับสายพานทามมิ่งอาจจะขาดได้นะครับตัวนี้ อีกจุดหนึ่งที่ต้องใส่ใจนะครับ การตั้งประกับ ราวลิ้นนะครับ หรือ camshaft นะครับ ตัวนี้สายพานลูกรอกตัวตั้งนะครับ ตัวนี้แน่นอยู่นะครับโอเค ลูกรอกตัวตามนี่ เหมือนจะหลวมนะครับเนี่ยมีรอยเยอะเลย เนี่ยรอย นะครับ แล้วก็แกนหลวมด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องลองดูว่าจะรอดไหมนะครับถ้าไม่รอดต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้ แต่ตัวนี้แน่นนะครับตัวนี้อาจจะระบีได้อยู่นะครับ แต่ตัวนี้มันโยกนะฮะโยก โอเคนะครับ สวัสดีครับ